สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขู่สุคนเด้อจ้า วันนี้พาไปเลาะนิดนึงนะจ๊ะจะพาไปที่ไหนก็ตามไปเลยจ้าทุกคนค่ะ สวัสดีอีกรอบเด้อจ้ามื้อนี้โตโต้ก็ออกมาข้างนอกนะคะ หลังจากทำอะไรเสร็จแล้วที่บ้านก็ออกมาเดินมาเหินหน่อยนึงนะคะ บริเวณกว้างๆตรงนี้นะคะ ลานแถวนี้ค่ะ ด้านหน้าก็ให้ชมดอกไม้สวยงามนิดหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ ดอกไม้กำลังบานงามเชียวค่ะ งามเชียวค่ะ ดอกสีขาว เหมือนสาวบริสุทธิ์เนาะจ้าทุกคนค่ะ สวยงามค่ะ มื้อนี้มานั่งตากแดดนิดนึงนะคะ อากาศวันนี้ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ องศาแดดกำลังออกค่ะ ตอนเช้าก็มืดสลัวนะคะ สิบแปด สิบเก้า องศามื้อเช้านะคะ มืดมืดซะเราก็ลมเย็นๆนะคะ ตอนนี้โตโต้เห็นแดด ก็เลยออกมาย่างนะคะ แถวแถวหลังบ้านก็ย่างมาสิบนาทีได้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ นั่งแต่ในบ้านแล้วก็สิเห็นแต่บรรยากาศเดิมๆพี่น้องก็สิเบื่อเนาะจ้า มื้อนี้มีหยังมาเว้าสู่ฟังคะ เว้าเรื่องความขี้ขลาดของเจ้าของนะครับพี่น้องป้องปายค่ะ จริงๆแล้วโตโต้ก็มีเวลาว่างหลายอยู่เด้ค่ะ ใจหนึ่งก็คืออยากเรียนขับรถดีมั้งว่าซั่นว่า แต่ถ้าเราเรียนขับรถถ้าเราได้ใบขับขี่ทางยุโรปก็ถือว่าเก่งนะคะ เพราะว่ายากกว่าจะเรียน ภาคทฤษฎี ภาคปฏิบัติกว่าจะสอบกว่าจะได้ใบขับขี่เป็นสิ่งที่ยากมากคันโตโต้ได้ใบขับขี่ทาง ยุโรปนี่โอ้ยคือสิเกิดความภูมิใจมากๆเลยเด้อครับพี่น้อง แต่ใจหนึ่งก็คิดว่าเจ้าของกะ อายุหลายแล้วซะแด ค่าเรียนก็สี่ห้าพันยูโรก็ตกเป็นสองสามแสนบาทไทยพุ่นล่ะค่ะก็ย้านเสียเงินถิ่มย้านสอบบ่ผ่านนะคะ เรื่องหนึ่งก็คือโตโต้เป็นคนย้านเด้อค่ะ ย้านเกี่ยวกับพวกมอเตอร์ย้านเกี่ยวกับรถใหญ่ แต่ว่าเวลาแฟนขับ แฟนโตโต้ขับรถโตโต้ก็มักเบิ่งนำนะคะมักบอกเส้นทางมามักระวังนั่นระวังนี่มักท้วงมักทักเขานะคะ แต่ว่าจริงๆเจ้าของเป็นคนขี้ขลาดนะคะยอมรับนะคะกับเรื่องพวกนี้นะคะ แฟนก็ถามอยู่ว่าถ้าฉันล้มหายตายจากไปเธอจะทำยังไง รถเราเอ่ยอะไรเอ่ยก็เลยว่าฉันก็สิขายล่ะค่ะ ฉันก็สิขายนั่นแหละค่ะฉันก็สิอาศัยรถจักรยานจักรยานไฟฟ้าเด้ขี่รถทัวร์ขี่รถไฟท่อนตัวค่ะสมมุติว่ายังใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเมืองหน้าต่อไปนะคะในวันข้างหน้าก็สิเป็นแบบนั้นนะคะแต่ว่าคนหลายคนเห็นหลายๆพี่ๆเพื่อนๆทุก หลายประเทศนะคะที่ได้ใบขับขี่หรือว่าขับรถได้ทางยุโรปก็ยอมรับเพิ่นอีหลีนะคะเพราะว่ามันยากเนาะค่ะ ก็รู้ๆกันอยู่นะคะทางยุโรปทุกสิ่งทุกอย่างต้อง ซื่อสัตย์ซื่อตรงนะคะไม่มีนอกไม่มีในเนาะค่ะ นี่แหละค่ะเรื่องสิมาบอกสู่ฟังสมัยเตกี้โตโตเห็นงานโรงงาน หยิบกระเป๋าเห็นโรงงานกระเป๋าหนังนะคะ ทั้งพี่สาวทั้งน้องชายทำอยู่ด้วยกันเจ้านายคนเดียวทำอยู่ย่านแถวไอ้ดอนเมืองนะคะแถวสายไหมนะคะบางเขนนู่นล่ะค่ะ อยู่น้ำเพิ่นทั้งสองสามปีโตโต้หยิบจักบ่เปลี่ยนเด้อค่ะพี่น้องโตโต้ย่านค่ะพอเสียงจักขึ้นตืดตืด มือไปเรายกมือเพอเวอร์พะว่านะคะ <laughs> ขี้ขาดคากย่านพวกเครื่องจักรกลนะคะ น้องชายโตโต้เองนะคะเท่าซุมื้อนี้กับพี่สาวนะคะแค่อาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ เพิ่นก็หยิบจักรเป็นแล้วซุมื้อนี้เพิ่นก็หยิบ พี่สาวก็รับ ผ้ารับหยังมาหยิบอยู่บ้านอยู่ร้อยเอ็ดก็หยิบนะคะ หยิบเครื่องหนังก็หยิบเป็นน้องชายคือกันกับเขาเหยียบจักรแต่ละเทียเหยียบปื๊ดปื๊ดปื๊ดปานคันเร่งรถพุ่นตัวค่ะ ซุมื้อเวลาไปบ้านเนาะค่ะก็เสียใส่น้องซะมากกว่าน้องก็มีรถปิกอัพนะคะก็สิเหมาเขาไปหั่นไปนี่เติมน้ำมันให้ได้ให้ค่าแรงน้องแน่หยังแน่ก็ว่ากันไป เมียบ้านยามใดก็มีแต่สิเหมาล่ะค่ะรถตู้แด่รถนั่นแน่นี่แน่นะครับพี่น้องค่ะเจ้าของขับบ่เป็นเนาะค่ะขี้ขาดอยู่ดอกค่ะยอมรับอยู่ลูกหลานเหลนหล่อนของโตโต้เขาก็ขับกันเป็นแล้วเด้อค่ะ โตโต้ขับบ่เป็นหรอกแต่ว่าเห็นหลายๆคนก็บอกว่าเธอคือบ่หัดว่าซั่นเวลาเธอก็มีว่าซั่นว่า ไปเรียนขับรถก็ได้แฟนก็ว่าย่นเธออยากเรียนก็ไปเรียนก็ได้แต่ว่า ความบ่กล้านะครับพี่น้องป้องปายค่ะ เฮ็ดจังได๋จังสิกล้าล่ะคะ ความย้านน่ะแหมค่ะ จังว่ากันเนาะค่ะในวันข้างหน้าว่าสิเป็นแบบใดนะคะว่าจักสิย้านจักสิเฮ็ดแบบใดนะคะหรือว่าสิตัดสินใจเรียนก็จังว่ากันนะคะใจหนึ่งก็ย้านสอบบ่ผ่านหมู่นั่นล่ะค่ะก็สิเสียเงินทิ่มอยู่ซื่อนะคะ สองสามแสนพุ่นเด้อค่ะบาดนี้ก็เสียซ่อมแล้วซ่อมอีกอันนั้นอันนี้นะคะก็สอบบ่ผ่านก็สิได้ นู่นนี่นั่นอยู่เรื่อยนะคะก็ย้านมันเป็นเสียเรือเรือรังแล้วก็บ่ผ่านบ่ได้ประโยชน์อิหยังเกิดขึ้นนะคะ เอาจังว่ากันอีกเนาะค่ะ ตอนเฮ็ดงานบริษัทอยู่ทางนี้คือกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดอยู่กับเครื่องจักรกลนะคะ หัวหน้างานเขาก็อยากให้เข้าเครื่องโตโต้ก็ไปซอยนะคะซอยที่เขาคนที่เขาเฮ็ดงานอยู่กับเครื่องจักรนะคะ ไปดึงไปตัดซอยเขานะคะเขาก็ว่าเขาเฮ็ดกระฉับกระเฉงดีนะคะเขาอยากให้เฮาหัด เข้าเครื่องจักรกลนะคะเครื่องใหญ่ๆดึงไอ้ แปลนตัวนั้นแปลนตัวนี้ดึงของที่ไอ้ เฮ็ดเสร็จแล้วในเครื่องจักรนะครับพี่น้องค่ะพวกเฮ็ดงานโรงงานงานบริษัทก็สิฮู้เนาะค่ะบางเทื่อก็เป็นแท่นพลาสติกแด่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะคะเจ้าของก็ย้านพี่น้องขาย้านเครื่องจักรมันหนีบมือย่านอันนั้นย่านอันนี้ย่านอันตรายนะคะ นี่แหละความขี้ขลาดของโตโต้เองนะคะเว้าสู่กันฟังมื้อนี้เนาะค่ะ แต่ว่าเฮ็ดงานเกี่ยวกับพวกร้านอาหารคาเฟ่บาร์โรงแรมเฮ็ดเสิร์ฟเป็นผู้จัดการเป็น เป็นพนักงานเป็นอหย่างเป็นทุกสิ่งทุกอย่างงานเกี่ยวกับบริการงานร้านเสริมสวย ร้านนวด งานที่ได้พบปะผู้คนนะโอ้ยบ่ต้องห่วงค่ะมักหลายเด้อค่ะสำหรับตัวตัวเองนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคนก็สิอาจจะมีความเก่งไปคนละด้านเนาะค่ะการเฮ็ดอาหาร เย็บปักถักร้อย งานเสริมสวย งานโรงแรม งานด้านบริการต่างๆอ่ะโตโต้มักหลายนะคะได้เป็นถึงขั้นผู้จัดการก็เคยเป็นมาเนาะค่ะ แต่ว่าสิหัดขับรถขับลา ขับรถแทรกเตอร์รถไถรถหยังจังซี่โอ้ยบ่ได้ครับพี่น้องค่ะ ขี้ขลาดมากๆมื้อนี้ก็เลยมาเว้าเรื่องนี้ล่ะสู่ฟังค่ะ ถ้ามีความกล้ากว่านี้ก็คืออาจสิ ดีไปหน้าอยู่ค่ะสำหรับการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกนะคะเพราะว่าหันเฮาขับรถเป็นเฮาบ่ต้องอาศัยแฟนปานใดเฮาอยากไปเที่ยวไสเฮาก็ขับไปเองก็ได้นะคะหรือว่า เราไปทำงาน ตรงไหนที่ไกลหน่อยอะไรหน่อยนะครับเมืองที่ไกลกันยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบกิโลเราก็สามารถขับไปเองได้นะคะ เข้างานเป็นกะเป็นหยังโอกาสมันก็สิหลายกว่านี้อยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือเว้าสู่กันฟังเด้อจ้ะ โอกาสมันก็สิหลายสำหรับคนเก่งเนาะค่ะก็บ่ได้ว่าเพิ่นนะคะเห็นหลากหลายคนพี่ๆเพื่อนๆเพิ่นขับรถได้แถบยุโรปเพิ่นอยู่มาหลายสิบปีก็ดีใจนำเนาะค่ะเพราะว่าโอกาสเพิ่นก็สิหลายขึ้นนะคะเพราะว่าการได้พัสไอ้ได้ ใบขับขี่ทางยุโรปก็ถือว่ายากมากกว่าจะเรียนกว่าจะสอบกันเสร็จทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็จ่ายไปเลยละ ห้าพัน ยูโรนะคะ ผ่านก็ดีนะสินะคะ ห้าพัน หกพัน ยูโร ก็จ้างสิได้เด้อค่ะใบขับขี่ทางเมืองนอกนะคะเพราะต้องความสามารถล้วนๆนะคะ ยางหน้ายางหลังตามสวนตามบริเวณกว้างๆนี่แหละค่ะ นะคะ บ้านพักคนชราบ้านคนแก่ก็ตรงนี้เลยเนาะค่ะพี่น้องปองไปค่ะ เดี๋ยวก็จะชมวิวทิวทัศน์รอบๆไปนำกันนะคะ ก่อนตัวตัวสิเข้าบ้านเข้าหยังเนาะค่ะ ดอกไม้สีขาวก็งามนะคะ ศูนย์สุดท้ายก็นี่แหละค่ะคนแก่คนป่วยที่ดูแลเจ้าของบ่ได้ ก็สิเข้าศูนย์นี่ล่ะค่ะ จนล้มหายตายจากไปเลยผู้ว่ามีญาติพี่น้องรัฐบาลก็เอาเงินเดือนเจ้าล่ะค่ะดูแลเจ้าจนล้มหายตายจากไปบ่ซั่นกะ สมกับพวกเจ้าเสียกันมาเสียภาษีภาษีเสียประกันชีวิตมานะคะ พอถึงเวลานี้เพิ่นก็ดูแลเจ้านั่นล่ะค่ะกับศูนย์นี่จุดนี้นะคะทุกคนค่ะ หลากหลายคลิปที่ผ่านๆมาก่อนๆนู้นเด้อค่ะที่ตัวโตเฮ็ดคลิปกับพ่อใหญ่เก่าแฟนเก่ากะหม่องนี่ล่ะค่ะ แถวนี้ล่ะค่ะศูนย์ใหญ่ประจำเมืองโตโต้เองเนาะค่ะ นี่นะคะอาคารด้านหน้านะคะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ค่ะ ใหญ่โตมโหฬารทีเดียวนะคะ อาคารก็จะเชื่อมต่อไปด้านนู้นด้วยค่ะ ศูนย์ใหญ่มากนะคะบ้านพักคนชราคนแก่ทาง ประเทศฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์หรือว่าเมืองที่โตโต้อาศัยอยู่ค่ะ เมืองเอนสเคเดนะคะติดเขตประเทศเยอรมนีค่ะทุกคนค่ะ มีปลานำอยู่เด้อพี่น้องค่ะห้างเทียมมีปลาตัวใหญ่เติบอยู่เด้อค่ะ ในน้ำมีปลาเด้อยู่ค่ะเห็นเงาวุบวุบวับวับอยู่นั่น นะคะ ศูนย์ใหญ่ค่ะสองสามอาคารใหญ่ๆเลยล่ะ อากาศดีๆนู้นคนกำลังยางนั่งอยู่ข้างนอกพุ่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มันเป็นร้านอาหารพร้อมล่ะค่ะ นะคะ นู้นร้านอาหารนะคะ คนก็นั่งกันอยู่ข้างนอกก็มีอากาศดีๆแดดกำลังออกเนาะค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศให้พี่น้องเห็นข้างนอกนำนิดหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ บ่แม่นอยู่แต่ในบ้านอย่างเดียวนะคะโตโต้ก็ถ่ายอากาศดีก่อนค่ะ จังสิออกข้างนอกเนาะค่ะ นี่แหละครับผู้เฒ่าเมืองนอกนะคะ บ่มีผู้ดูแลเพิ่นก็สิอยู่พุ่นล่ะผู้เฒ่านั่งกันกินกาแฟกันไปแถวอยู่พุ่นค่ะร้านอาหารอยู่ด้านล่างนะคะแต่กี้โตโต้ก็เข้าไปหาพ่อใหญ่เก่าสามีเก่าเรื่อยอยู่ค่ะบาดนี้ล้มหายตายจากแล้วกะ ศูนย์นี่กะย่ำยางผ่านก็ได้ถ่ายให้เบิ่งจังมื้อนี้ออกมาทางนี้พอดีค่ะ ก็เลยถ่ายให้กันเบิ่งนิดหนึ่งนะคะ นั่นแหละค่ะเพิ่นออกมายางเพิ่นก็สิย่างจังซี่นะคะสำหรับผู้เฒ่านะคะที่อาศัยอยู่ศูนย์นี่นะจ๊ะ ยังไงก็ติดตามกันไปเรื่อยๆเด้อทุกคนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ขอบคุณและสวัสดีเด้อจ้า ได้ไปเที่ยวที่ไหนก็จะถ่ายให้กันดูเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะทางเมืองไทยก็เราก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้มีความสุขกันมากๆค่ะ ปลอดโรคปลอดภัยครั้งนี้นะคะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะบ๊ายบายค่ะ